สำหรับเพื่อนๆนะครับก็ได้เล่น Guild War กันไปแล้วสำหรับวันแรกนะครับซึ่งเป็น Guild War ครั้งแรกนะครับของทุกคนเลยก็ค่อนข้างที่จะสนุกมากๆนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ Guild War มาอธิบายให้กับเพื่อนๆดูว่าหลายๆคนนะครับที่ยังไม่เข้า Guild War นะครับก็ถ้าใครฟังคลิปนี้แล้วก็น่าจะเปลี่ยนใจในการเข้า Guild War นั่นเองครับเพราะว่าผลประโยชน์เนี่ยได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรครับและวันนี้นะครับผมจะมาอธิบายและรีวิววิธีการเล่นของ Guild War ครับหนึ่งอาทิตย์นะครับก็จะมี Guild War อยู่ 2 ครั้งนะครับก็จะมีวันพฤหัสบดีนะครับในเวลา 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มของบ้านเรานั่นเองนะครับผมและก็จะเป็น Final Battle เนี่ยตอนวันอาทิตย์นะครับเวลาเดียวกันเลย 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนั่นเองครับหลังจากที่เราเข้ามา Guild War Battle นั่นเองครับเราก็จะมี 3 จุดนะครับที่เราจะสามารถวาร์ปเข้าสู่ Guild War ได้นั่นเองครับก็จะมี A B C นั่นเองครับแต่ละจุดนะครับผมก็จะมี 3 จุดแล้วแต่ว่ากิลแต่ละคนนะครับจะใช้กลยุทธ์แบบไหนครับแต่ถ้าเป็นจุดวาร์ป B นะครับจุดวาร์ป B เนี่ยจะสามารถเข้าได้เฉพาะคนที่เป็นเจ้าของบ้านนั่นเองนะครับผม A กับ C เนี่ยก็จะใช้ในการยึดครองเสานั่นเองครับซึ่งเสาต่างๆนะครับพอเราเข้าวาร์ปไปแล้วเนี่ยข้างล่างซ้ายนะครับก็จะเป็นจุดวาร์ป A ข้างล่างขวาเนี่ยก็จะเป็นจุดวาร์ป C ซึ่งตรงนี้แหละถ้าเรานะครับเป็นฝ่ายโจมตีเราก็จะเข้าสู่วาร์ป A กับวาร์ป C ครับเพื่อไปทำการยึดเสาเสาเนี่ยก็จะมีทั้งหมดนะครับอยู่ 8 เสานั่นเองครับตามหมายเลขเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่ากิลของเพื่อนๆเนี่ยจะเรียกเสาแต่ละเสาเนี่ยตามหมายเลขหรือสัญลักษณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับผมซึ่งเราเนี่ยก็ต้องไปทำการยึดเสาแต่ละพื้นที่ครับเพื่อชิงความได้เปรียบนั่นเองครับเพราะว่าถ้าเราเนี่ยสามารถยึดเสาแต่ละเสาได้นะครับก็จะสามารถกดวาร์ปไปได้เลยนั่นเองครับ
กดเข้ามาเลยนะกดเข้ามาที่เสาเลยไม่ต้องเดิน
ฮัลโหลตัวนี้อะทำไมพี่ทำไมผมโดนเพื่อนตีตายอ่ะ
กิวเรา เสาเจ็ดโดนโถมเสาเจ็ดโดนโถม
เสาเจ็ดเราไม่ต้องขึ้นครับเสาเจ็ดเราไม่ต้องขึ้นเราค่อยๆค่อยๆไล่ขึ้นไป
อ่ะ งงมากตอนนี้
ไอ้ ออยมึงไม่ต้องสนใจฆ่าได้ฆ่าตรงนั้นฆ่าได้ฆ่าใครก็ได้ฆ่า
ไม่ผมโดนเพื่อนตีตายนะผมงงเลยเนี่ย
ทีตายก็เข้ามาใหม่ครับตายเข้ามาใหม่ตายเข้ามาใหม่
ใครอยากสนุกก็มาไล่ฆ่านะ
ดันไปดันเข้าไปดันเข้าไปดันเข้าไปเตะครับเตะครับเตะครับเตะเดี๋ยวมีอะไรไม่มีอะไร
อ่าเดี๋ยวแจ้งจากทางกิวสองนะใครที่มันไปกิวหนึ่งอะ ฆ่าทิ้งซะ แล้วก็เตะด้วย
โอเคหมดแล้ว
ไม่ต้องสนใจนะครับไม่ต้องสนใจเดี๋ยวกิวสองที่เหลือ
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องสนใจครับไม่ต้องใส่ใจฆ่าให้หมดฆ่าแล้วก็เตะ
ดูแลเอง ฆ่าไปเลยนะ
ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะเข้า Guild War เนี่ยผมจะอธิบายพื้นฐานก่อนนะครับสิ่งที่เราจะต้องเตรียมเนี่ยหนึ่งก็คือนะครับในส่วนของเรื่องของยา buff นั่นเองครับเราเนี่ยจะต้องเตรียมยา buff นะครับซึ่งยา buff ก็จะแยกออกไปหลายอย่างครับตามสายอาชีพของเรานะครับถ้าเป็นสายโจมตีก็จะไปเน้นในส่วนของสายโจมตีกายภาพให้เพื่อนไปเลือกเองนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะใช้อะไรมากกว่าครับและสิ่งสำคัญต่อมาที่ทุกคนจะต้องใช้เนี่ยก็คือในส่วนของเรื่องของอาหารนั่นเองครับเรามาดูในเรื่องของอาหารนะครับว่าเราเนี่ยควรที่จะเลือกอาหารประเภทไหนครับผมซึ่งอาหารที่เราควรที่จะเลือกนะครับผมเราเนี่ยก็ควรมานะครับถ้าใครยังไม่ไปทำ quest นะครับโดยการเลื่อนขั้น การทำอาหารนะครับก็ไปทำให้เรียบร้อยเนาะเราจะได้กินอาหารดาวสูงๆนะครับเราจะได้มีโอกาสในการทำ damage ใน guild war ครับเริ่มแรกครับให้เรากดมาที่สมุดก็ได้นะครับผมโดยเราเนี่ยจะต้องมาเลือกนะครับในการ craft อาหารเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยทำเลื่อนขั้นการทำอาหารนะครับพอเราเลื่อนขั้นสุดๆเนี่ยเราจะได้ทำอาหาร 5 ดาวครับโดยอาหาร 5 ดาวเนี่ยชิ้นแรกที่ผมจะแนะนำนะครับก็คืออาหารกันสถานะนั่นเองนะครับผมโดยเราเนี่ยจะได้กันสถานะผิดปกตินั่นเองครับสูงสุดที่สามารถป้องกันได้นะครับสูงสุด 4 ครั้งเลยนะครับโดยระยะเวลานะครับก็จะ 240 นาทีนั่นเองครับโดยที่เราจะต้องกินก่อนเข้า guild war นั่นเองครับโดยเอฟเฟกต์นะครับในการรับสถานะผิดปกติเนี่ยของเอฟเฟกต์นี้จะใช้ระยะเวลา cooldown นะครับ15 วินาทีนั่นเองนะอย่าลืมตรงนี้ด้วยนะครับและจากนั้นนะครับอาหารที่สำคัญต่อมาเนี่ยก็จะเป็น Prontera Royal Salad นั่นเองนะครับก็จะกันตายนั่นเองครับรอดจากการตายได้รับ damage นะครับเหลือ HP อยู่ที่ 1 หน่วยครับจะเป็นอมตะนะครับ2วินาทีนะครับผมนี่นะจะซ้อนทับกันได้เลย2ครั้งครับ cooldown อยู่ประมาณ 15 วินาทีนะครับผมอันนี้ก็สำคัญมากๆนะที่เราจะต้องเอาเข้าสู่ guild war นั่นเองครับโดยเราจะต้องกินก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการ warp เข้าไปครับเพื่อทำการชิงนะครับผมเสาแต่ละเสา
ที่หกถึงที่10ที่หกนะที่หกถึงที่10ไปเคลียร์ตรงเสาเจ็ดนะครับ กดว่าไปเสาเจ็ดเลยครับกดว่าไปเสาเจ็ด
เอไปไหนต่อ
ทีมเอยึดเสาหนึ่งได้แล้วก็เดินขึ้นไปทางเสาเจ็ดครับ เดินขึ้นไปทางเสาเจ็ด เดินขึ้นไปทางเสาเจ็ดครับ
แลนหายแลนหาย
ซึ่งสิ่งสำคัญต่อมานะครับก็คือเรื่องของหินเพื่อนๆเนี่ยก็จะเห็นหินตรงกลางนะครับผมนี่นะเพื่อนๆก็จะเห็นหินนะครับระหว่างเสาที่ 1 กับเสาที่ 2 ก็จะมีหินอยู่ตรงนี้แหละครับในการทำ guild war ของเราเราก็ต้องทำการเข้าไปแย่งหินให้ได้ครับโดยหินเนี่ยก็จะมีเกราะป้องกันนั่นเองครับโดยเราจะสามารถทำ damage กับหินนะครับโดยการตีหินเนี่ยได้โดยเราเนี่ยจะต้องยึดเสานะครับจากเสาที่ 1 2 3 นั่นเองครับอันนี้ก็คือตามระบบเกมนะอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อมูลผิดพลาดนะครับแต่จากที่ลองสังเกตแล้วก็เล่น guild war มานะครับก็จะมีเสาที่ 1 เสาที่ 2 เสาที่ 3 นะครับถ้าเราทำการยึดได้เราจะสามารถจิ้มเสาและทำ damage กับเสาได้โดยการปลดล็อกเกราะเสานั่นเองครับ
ยึดเสาห้าได้ครับยึดเสาห้าได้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 เคลียร์ให้หมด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  เคลียร์ให้หมด ส่วนทีมเอไม่แหลมไม่แหลมออกไปทางสี่เหลี่ยมนะครับอยู่ในหินให้หมดอยู่ในหินหมดใครเข้ามาเคลียร์ให้หมดฆ่าให้หมดฆ่าละเตะฆ่าละเตะ วางแรงขึ้นไปวางแรงขึ้นไปเคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดมันรวมอยู่เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมด
อย่าถอยอย่าถอยอย่าถอย
ให้ ถมเข้าไปถมเข้าไปวางแรงถมเข้าไปไม่แยกนะครับ อยู่ทางเสาอยู่ทางเสาหกครับทีมหลักอยู่ทางเสาหกเสาหกเคลียร์เคลียร์เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมดเคลียร์ออกให้หมด เตะเตะเตะไหนขึ้นไหนขึ้นไหนขึ้นพาราขึ้นไหนขึ้นพาราขึ้นขึ้นขึ้นเข้าไปถมข้างในเลยขึ้นเข้าไปขึ้นเข้าไปขึ้นวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปวิ่งวิ่งเข้าไปเข้าเสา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 ให้หมดเข้าเสายึดเสาเคลียร์เคลียร์ข้างหลังเคลียร์มาเคลียร์ขึ้นมาเติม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 ขึ้นมา เติมขึ้นมาเติมขึ้นมา แตกแล้ว กิวแตก กิวหลักเติมไอกิวอันนี้เติมไม่ได้
ซึ่งเวลาเรายึดเสานะครับเพื่อนๆเนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่าเสาที่ 1 เสาที่ 2 เสาที่ 3 เสาที่ 4 เสาที่5นะครับค่อนข้างเป็นอะไรที่สำคัญพอเวลาเราได้เสานะครับพอเวลาเราแตกหรือว่าเราตายนะครับเรากลับจุด warp เนี่ยเรานะครับพอเราเข้าจุด warp มาเราจะสามารถ warp ไปที่เสาได้นั่นเองครับเพื่อเป็นความสะดวกนะครับและความได้เปรียบของการที่เราเนี่ยยึดเสาได้นั่นเองนะครับซึ่งหลายๆกิลด์นะครับก็มีกลยุทธ์ต่างๆนะครับแล้วแต่ว่ากลยุทธ์ของกิลด์ต่างๆเนี่ยจะเข้ายึดเสาไหนก่อนนั่นเองครับอันนี้ก็คือวิธีการจัมปั๊มเสานั่นเองครับ จากนั้นนะครับพอวันอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นรอบของ Final Battle นั่นเองครับเราก็ยังไม่เล่นกันนะครับแต่ว่าในส่วนข้อมูลที่ไปค้นมานะครับก็จะเป็น map นี้นะครับซึ่งจะมีคริสตัลอยู่ตาม map นั่นเองครับเพื่อนๆก็จะเห็นคริสตัลตาม map นะซึ่งเราเนี่ยถ้าเราสามารถยึดคริสตัลได้ 5 ชิ้นนะครับใครที่สามารถยึดก่อนได้ 5 ชิ้นเนี่ยก็จะสามารถนะครับเป็นผู้ชนะเลยนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นหลักการของ Final Battle ในรอบของวันอาทิตย์นั่นเองครับถ้าเราอ่านนะครับจากในส่วนของตัวกิลนะครับของ Final นะในเงื่อนไขต่างๆนะครับเราสามารถกดมาดูกติกาตรงนี้ได้ครับเพราะจากที่ผมอ่านเนี่ยแล้วก็เปรียบเทียบกับ map นะครับมันค่อนข้างเป๊ะพอสมควรในเรื่องของข้อมูลนะครับผมตรงนี้นะก็คือใครเนี่ยสามารถยึดคริสตัลนะครับ5 อันเนี่ยในเกมนะครับใน 1 ชั่วโมงที่เราเล่นนะครับผมก็สามารถชนะได้ทันทีแต่ถ้านะครับไม่มีกิลไหนที่รวบรวมได้ 5 อันเลยหรือ 5 ชิ้นเลยนะครับก่อนจะสิ้นสุดการต่อสู้นะครับกิลนั้นก็จะมีการจัดอันดับใครที่ได้ที่ 1 ก็คือเป็นผู้ชนะทันทีนั่นเองและหลายคนนะครับก็ยังสงสัยว่า guild war เนี่ยที่เราตีกันเนี่ย2วันเนี่ยเต็มๆเนี่ยเราได้อะไรวะผลประโยชน์ของเราครับมาทีนี้เราจะมาเข้าในส่วนเรื่องของผลประโยชน์ละกันนะครับผม ผลประโยชน์เรื่องแรกนะครับเราเนี่ยจะได้นะครับชิ้นส่วนเศษวัสดุนะครับของอาวุธเทพที่เราเนี่ยจะต้องนำไปทำการ craft นั่นเองครับในบ้านกิลซึ่งมันก็จะแยกออกนะครับเป็น 2 ลักษณะลักษณะที่1เนี่ยก็คือถ้าเรายึดบ้านในวันพฤหัสได้นะครับกิลเราก็จะได้เศษชิ้นส่วนเพื่อนำไป craft อาวุธเทพครับผมถ้าเป็น final หรือรอบของวันอาทิตย์นะครับเราเนี่ยก็จะได้เศษชิ้นส่วนไปทำในส่วนของหัวกับหลังนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของอาวุธเทพนะครับใน 2 วันที่เราจะต้องทำการ guild war นั่นเองครับ โดยส่วนต่อมาครับก็จะเป็นรางวัลที่2ครับรางวัลที่2เนี่ยเราจะได้ในรางวัลส่วนตัวครับรางวัลส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็คือเหรียญ Honor กับกล่องชิปสมบัตินั่นเองครับจากการยึดเสาและก็ยึดบ้านต่างๆนะครับตรงนี้เนี่ยมันคล้ายๆอารมณ์เป็น quest นะครับของการยึดบ้าน guild war นั่นเองครับซึ่งกล่องพวกนี้พอเวลาเราเปิดมาถ้าใครดวงดีๆนะครับก็จะได้ของรางวัลที่มันดีมากขึ้นนั่นเองนะครับผมโดย guild war นะครับเราสามารถกดดูตรงนี้ได้ครับโดย guild war เนี่ยเราก็จะเลือกในส่วนของแนวรบกันก่อนนะครับก็จะมีแนวรบกิลแนวรบ 1 2 3 4 5 ไล่ลงไปเลยครับขึ้นอยู่กับว่ากิลเราเนี่ยจะเลือกแนวรบอะไรนะครับแต่ เวลาเราตีเนี่ยต้องอยู่ในแนวเดียวกันด้วยนะครับเราถึงจะสามารถทำ damage กับหินได้นั่นเองนะครับ
กลับมาตั้งหลักที่เสา5ก่อนกลับมาถอยลง
ใครแหลม
อยู่ตรงนั้น
ใครแหลมขึ้นไปทีเอใครแหลมขึ้นไปกลับมาที่เสาสี่กดกลับมาที่เสาสี่ครับตายก็กดกลับมาได้นะกดกลับมาที่เสาสี่กดกลับมากดกลับมากดกลับมาไม่แค่ดันมาไม่แค่เขาดันมานะครับ
กินแล้ว ใช่
หลักเข้าวับล่างแล้วก็กดที่เสาห้านะครับกดที่เสากลางนะครับทีมหลักเสาหกไอ้ที่มันขึ้นเลขห้านะครับกดที่เสาหก
มันโดนสองทาง
เอโดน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 
ไม่เป็นไรครับกันไว้กันไว้ยื้อไว้ตายเติมมากดที่เสาสี่ตายเติมมากดที่เสาสี่
ยืดได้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 
ค่อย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 ดันครับค่อยค่อยดันค่อยค่อยดันค่อยค่อยดันค่อย
เอาแลนออกหน่อยแลนน้อย
ค่อยค่อยค่อยดันนะครับค่อยๆกัน เราตายเติมมาตายเติมมาเรื่อยๆตายเติมมาเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆตายเติมมาเรื่อยๆไม่วิ่งครับไม่วิ่งมานะไม่วิ่งมากดที่เสาสี่ลงมาเลยครับทีมเอกดที่เสาสี่ลงมา กดที่เสาสี่ลงมา ใครตายเติมมาใครตายเติมมากันไว้กันไว้กันไว้อีก4 นาที อีก7 นาทีครึ่งยังมีเวลานะครับยังมีเวลา ถมไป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 ถมไอ้กิวหลักถมไปดันดันไปเรื่อยดันไปเรื่อย ดันดันไปถมทับถมทับแมงวีถมทับกิวแมงวีถมทับเข้ามาครับถมทับเข้ามาฆ่าให้หมดถมทับถมทับเข้ามาชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย ถมเข้ามาถมเข้ามาถมเข้ามา ถมเข้าไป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 ไม่ค่อยมีอะไรถมเข้าไปให้หมดถมเข้าไปให้หมด ถมเข้าถมเข้าถมเข้า ถมเข้าเตะหน่อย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 เตะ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  เตะให้หมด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 ทีมเอกันไว้นะครับกันไว้กันโซนไว้กันโซนกันเสาตัวเองไว้ให้ดีนะครับกันเสาตัวเองให้ดีเดี๋ยวมันจะมาถมมากันตรงเสาเก้าแล้วเดี๋ยวผมจะสั่งขึ้นเสาเจ็ดนะครับ กันโซนไว้ครับกันโซนไว้ ที่ทีมหลักดันไปไล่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 ไปไล่ไปไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆมันแพ้แล้วมันล้มหมดแล้วล้มล้มแล้วเตะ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 ออกเตะออกเตะออก ไล่ไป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 รอเพื่อนหน่อยรอเพื่อนหน่อยมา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 ให้หมดมาให้หมดส่วนทีมเอกันไว้ไม่ลงนะครับไม่ลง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 ทีมเอไม่ลงอยู่บนเสาไว้อยู่บนเสาไว้พร้อม พลาไหนพลาไหนเข้าพลาไหนเข้าเข้าคิวสีเขียวเข้าให้หมดเข้าเข้ากลางดงเลยเข้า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 ฆ่าให้หมดฆ่าให้หมดฆ่าให้หมดชุบชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนพาชุบเพื่อนแลนหายแลนหายแลนแลนมาแลนนำหน้ามาแลนนำหน้ามาชุบ
damage
ฆ่าให้หมดฆ่าให้หมด
อยู่ข้างบน
มันล้มมันล้มหมดแล้วมันล้มหมดแล้วถมเข้ามาให้หมดถมมาเข้ามาให้หมดคิวหลักถมเข้ามาให้หมดถมเข้ามาให้หมด ถมเข้าถมเข้าเตะเตะเตะเข้าเข้าเสาเข้าเสาเข้าเสามันกดเสามานะเข้าเสาเข้าเสาเข้าเสา ส่วนทีมหลักวิ่งวิ่งวิ่งไปเสาเก้าเลยครับวิ่งไปเสาเก้าอ่ะตรงจะเป็นที่เป็นเสาสองนะครับยึดได้แล้วยึดได้แล้วนะยึด อันนี้ขึ้นแล้วนะฮะ คิวหลักเติมมาที่เสาหกแล้ววิ่งขึ้นเสาเก้าเลยนะครับเติมเสาหกวิ่งเสาเก้าเติมเสาหกวิ่งเสาเก้า เติมเสาหกวิ่งขึ้นเก้าครับเติมเสาหกวิ่งขึ้นเก้าเติมเติมเติมไปเติมไปเติมไปเร็ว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  เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้วเกือบแล้ว
เออย่าเพิ่งเดี๋ยวเราบุกพร้อมกิวหลักครับ
ทีม A อยู่เสาสี่ไว้นะฮะกันเสาสีไว้กันเสาสีไว้ไม่ให้เสียนะครับกันเสาสีไว้รอจังหวะนะครับรอจังหวะเมื่อกี้นี้ ทีมหลักมาขึ้นมาตรงบันไดเสาเก้าขึ้นมาตรงบันไดเสาเก้าขึ้นมาตรงเสาเก้าขึ้นมาตรงเสาเก้า
เอาละครับทีนี้เรามาดูของรางวัลที่ได้หลังจากเมื่อคืนนะครับที่ผมเนี่ยไปทำการ war มานะครับกับเพื่อนๆโดยของที่ได้เนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะคุ้มมากนะครับหลักๆเลยนะครับสำคัญก็คือเหรียญ Honor เพื่อนๆเห็นเหรียญ Honor ไหมครับของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 11,548 นะครับค่อนข้างเยอะนะแล้วทีนี้นะครับสำคัญที่สุดว่าเราจะเอาไปใช้อะไรต่ออาทิตย์นะครับก็คือมาหา NPC ตัวนี้ครับผมนี่เราจะมาแลกเฟืองครับก็คือสัปดาห์หนึ่งเนี่ย สัปดาห์หนึ่งเราแลกได้7ใช่ไหมเนี่ยเราก็กดแลกเลยครับเห็นไหม ค่อนข้างคุ้มนะครับใครที่ลง guild war นะครับกับเพื่อนๆนะแล้วก็สามารถยึดเสาได้นะครับผมก็จะได้เหรียญ Honor เนี่ยค่อนข้างเยอะเห็นไหมครับเราเติบโตมากเลยเราก็ซื้อ2ชิ้นนี้เพื่อนำไปพัฒนาตัวละครนั่นเองนะครับผมต่อสัปดาห์นะอย่าลืมมากดซื้อด้วยนะครับและเหรียญ Honor นะครับส่วนใหญ่เนี่ยหลังจากที่เราแลกเฟืองกับแต้มกิลเสร็จนะครับผมเราก็จะเอาไปใช้ในกิลครับอันนี้เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับเลเวลกิลนะครับว่าจะสร้างเสร็จหรือเปล่าก่อนถึงวันอาทิตย์หรือเปล่านะครับมันก็จะเป็นตู้แบบ costume นะครับเป็นตู้ costume เช่านั่นเองครับที่สามารถซื้อแล้วเอาไปใช้เฉพาะตอน guild war ได้นั่นเองครับมันใช้ข้างนอกไม่ได้นะมันจะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับมันจะเป็นตู้ costume มันจะเป็นตู้ costume เช่านะครับซึ่งบอกเลยว่าของเช่าต่างๆเนี่ยค่อนข้างโกงมากๆนะครับผมและเราเนี่ยก็ต้องซื้อของพวกนี้นะครับไปลง guild war ต่อไปในอนาคตนั่นเองนะครับกิลเราเนี่ยจะได้ซองอั่งเปามานะครับแล้วก็ทำการแจกจ่ายนะครับซึ่งเซนีของกิลนะครับที่ได้มาเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเอามาเปิดกล่องนะครับในส่วนของ GVG พวกนี้นะครับเพื่อเอาไปพัฒนาอาวุธเทพนะครับผมเนี่ยเราก็สามารถดูตรงนี้ได้ครับจะมีวัตถุดิบต่างๆซื้อต่างๆนะครับแล้วก็เอาไปแจกของสมาชิกงั้นก็แสดงว่านะครับระบบกิลเนี่ยเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆนะครับเพื่อที่จะผลิตอาวุธเทพต่างๆนะครับพอผลิตอาวุธเทพได้เนี่ยโอ้โหบอกเลยนะครับความมันจะบังเกิดนะครับผมตรงนี้นะเราก็สามารถ refine อาวุธเทพได้ตรงนี้นะครับผมนี่นะตอนนี้เนี่ยระบบยังเปิดไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมก็เลยไม่สามารถที่จะนำมาให้กับเพื่อนๆดูได้นะครับผมเดี๋ยวเอาไว้ในอนาคตละกันหรือว่าใครที่อยากจะดูชีตของ ROM เก่าๆนะครับว่าอาวุธเทพต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะสำหรับข้อมูลต่างๆนะครับเดี๋ยวในวันอาทิตย์นะครับก็จะมาทำคลิปรีวิวให้กับเพื่อนๆดูอีกครั้งนะครับผมสำหรับการเล่น guild war ว่าเล่นยังไงนะครับก็ผลประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะทุกคนอย่าลืมเข้าด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ guild war อันนี้นำมาฝากให้กับเพื่อนๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ